ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมเอารถนะครับ มาให้ช่างเขาเช็ค คือยางเนี่ยมันซึมอยู่หลายวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ซื้อแม็กตัวนี้มานะครับเป็นแม็กแม็กมือสอง ยางมันซึมตอนแรกก็นึกว่าไอ้ตรงจุ๊บยางหรือว่าอาจจะโดนตะปู นะครับ แต่เมื่อเรามาให้ช่างเขาเช็คเนี่ย มันก็เจอปัญหาที่ถูกต้องชัดเจนว่ามันมันคืออะไร ทำไมยางรถของเราเนี่ยนะครับลมยางมันซึมตลอดนะ ก็สรุปว่าพี่น้องครับ ไอ้ตรงล้อแม็กเนี่ยเนื่องจากเป็นล้อแม็กเก่าที่เราซื้อมาใช่ไหมฮะ อ่าจริงๆแล้วจะต้องมีก็เรียกปัดใหม่ข้างในนะข้างในมีคราบสกปรกนะคราบยางบ้างอะไรบ้าง ก็จะมีปัญหาเมื่อ ติดตั้งกันไปแล้วนะครับติดตั้งยางไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการรั่วซึม ไอ้ตรงนี้เนี่ยมีปัญหานะครับที่ต้องแก้ไข ก็ต้องขอบพระเจ้าพี่น้องครับที่ช่างเขาก็มีประสบการณ์ เนี่ยเขาก็ถอดยางมาแล้วก็ใช้ตัว ตัวเหมือนกับเป็นซี่ลวดเล็กๆนะครับใช้มอเตอร์ปั่นขัดนะแล้วก็ ใช้กาวยาง กาวยางตัวนั้นพอแห้งแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นยางที่ กันซึมได้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้ผมใช้รถสีส้มนะครับมาเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ก็ล้างทั้งตัวสีขาว กับสีส้มเลยถือโอกาสเอาสีส้มมาเช็คยางนะครับ ก็ทำให้ได้ข้อคิดพี่น้องครับว่าทุกอย่างไม่เป็นบังเอิญนะเมื่อกี้ผมก็มาเจอช่างก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับพี่น้องก็แบ่งปันในเรื่องงาน พันธกิจของผมเองนะครับว่าเราทำงานอะไรบ้างนะครับ ก็ให้เจ้าของร้านนะครับมีโอกาสที่จะเข้ามา ดูงานของผมนะครับใน YouTube เป็นเพื่อนนะติดต่อผ่าน YouTube นะครับ ในส่วนของ ปัญหาชีวิตก็เหมือนกันพี่น้องครับ เรามีปัญหาพี่น้องครับเรามีที่ปรึกษา เรารู้ว่าพระเจ้านะครับเป็นที่ปรึกษาของเรา และการปรึกษาพระเจ้าเนี่ยเราต้อง อ่านพระคำพระเจ้า เพราะพระคำพระเจ้าเป็นความคิดของพระเจ้าที่จะให้คำปรึกษาแก่เรา นะครับ อย่าพยายามที่ใช้ความคิดของเราเอง พี่น้องครับเวลาเรามีปัญหาเนี่ยแน่นอนพี่นะครับมันจะเริ่มมีความคิดไม่ดีแล้ว บางครั้งอาจจะโทษคนนั้นบ้างโทษคนนี้บ้าง นะหรือบางทีอาจจะห่อเหี่ยวใจใจฝ่อประมาณนี้นะครับ คริสเตียนเราต้องกลับมาที่พระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ ผมมีประสบการณ์พี่น้องครับเมื่อผมกลับมาอ่านพระคัมภีร์เนี่ย ถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยก็จะฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา เราเจอถ้อยคำพระเจ้าพระเจ้าหนุนใจเรา พระเจ้าเรารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคือพระเจ้าอาจจะทดสอบจิตใจของเรา ให้เราแกร่งขึ้นพัฒนาขึ้น นะ เป็นคริสเตียนเขาเรียกว่าจากเด็กฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะครับ มีประสบการณ์ กับปัญหาต่างๆโดยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพื่ออะไรครับ ตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะที่เขาเจอปัญหา เราสามารถที่จะ นำสิ่งที่ เราได้รับจากพระเจ้านะครับไปหนุนใจคนอื่นได้นะครับ ดังนั้นคริสเตียนเนี่ยไม่ควร เอะอะโวยวายเมื่อมีปัญหา อันดับแรกที่เคยหนุนใจใช่ไหมครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนอันดับแรกนะครับ จะช่วยเรารับการปลดปล่อยนะครับ ไม่หงุดหงิดนะครับไม่โทษคนนั้นโทษคนนี้นะครับเราขอบคุณเลยอย่างเงี้ยผมขอบคุณพระเจ้าที่ ยางรถนะครับหรือลมเนี่ยมันซึม ก็เป็นเหตุให้ผมได้มีความรู้จากช่างเมื่อกี้นะเจ้าของร้านก็อธิบายให้ฟัง นะครับ เพราะว่าเนี่ย ให้ผมใช้รถไปก่อนนะจนทั้ง แม็กมัน ดูไม่สวยแล้วนะครับเขาบอกส่งส่งไปหาดใหญ่เลยนะหาดใหญ่ก็ทำให้หมดเลย ตรงไหนมันคดตรงไหนมันเบี้ยวเนี่ยก็ปรับให้หมดนะทำสีใหม่ให้หมดเลยแต่ตอนนี้ใช้ไปก่อนไม่เป็นไรนะเห็นไหมเนี่ย คือช่างเนี่ยเขามีประสบการณ์ นะครับ เขาก็อยู่กับล้อ กับแม็กใช่ไหมฮะ เราเนี่ยเป็น user นะครับเราใช้มาเนี่ยเราใช้ไปตามภาษาเราละนะพอมีปัญหาเราก็ไม่รู้ทำไงดีต้องให้ช่างเป็นผู้ดูแล ตรงนี้ก็ได้ข้อคิดพี่น้องครับ ในส่วนของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะ อย่างน้องเลี้ยงนะครับ ที่บางคนเป็นผู้เชื่อใหม่เพิ่งมาเป็นคริสเตียน ใช่ไหม เราก็เจอปัญหาใช่ไหมครับแน่นอนว่าถ้ามีไม่มีพี่เลี้ยงนะคอยให้ข้อคิด หรือให้คำปรึกษาเนี่ย เดี๋ยวก็จะคิดเองเออเองสรุปเองก็จะมีปัญหาแล้วนะครับ เราซึ่งเป็น พี่เลี้ยงนะเรามีประสบการณ์แล้วนะครับเราก็มีโอกาสที่จะแนะนำ นะครับหรือไม่ก็อธิษฐานเผื่อแนะนำนะครับว่าอะไรคืออะไร นะครับเพื่อไม่ให้น้องเลี้ยงนี่นะครับไปคิดเองเออเองสรุปเองนะ เดี๋ยวผมขับไปข้างหน้าดีกว่านะเดี๋ยวก็ยูเทิร์นกลับมาที่บ้านนะครับ อย่างวันนี้ผมมีประสบการณ์แล้วใช่ไหมฮะ ผมก็สามารถที่จะไปแนะนำคนอื่นได้ถ้าหากว่าเขาบอกเออเนี่ย ยางรถเขามันซึมอยู่บ่อยๆเติมลมแล้วเติมลมอีก สามสี่ วันก็ซึมนะเห็นไหมเรามีประสบการณ์ จากช่างเมื่อกี้เราก็เล่าให้เขาฟัง หรือไม่เราก็แนะนำเลยว่ามาที่ช่างคนนี้เลยเนี่ยถนนนาตาล่วงตรงนี้แหละเขาแก้ไขให้ได้ เห็นไหมครับนี่ก็เรียกว่าประสบการณ์ หรือถ้าคุยทั่วๆไปนะครับก็บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนคือเรามีปัญหาเรื่องนี้มาก่อน แล้วเราก็รู้นะครับว่าต้องแก้ไขตรงไหนอย่างไร ก็แนะนำให้เขาไปหาช่างและช่างก็แก้ไขก็ได้ ก็เหมือนกัน เวลาผมแนะนำพี่น้องบางคนเกี่ยวเรื่องการมีชีวิตคริสเตียนนะครับ ผมเจอพระคัมภีร์ข้อนี้มาก่อนผมอ่านเจอมาก่อนนะผมก็แนะนำให้เขาเนี่ยพระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ปัญหาเรื่องนี้แบบนี้เห็นไหมครับนี่เป็นความคิดของพระเจ้า ที่จะสอนเรา นะครับดีกว่าให้เขาคิดเองเออเองสรุปเอง เดี๋ยวก็จะมีปัญหาถูกไหมพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับในแต่ละวันที่เราไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้างอย่างวันนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอช่างคนนี้ จริงๆเนี่ย ผมตั้งใจว่าจะไปร้าน ร้านเพื่อนของคุณพ่อนะฮะตรงอนุสาวรีย์เนี่ย พญารัศดานู่นนะครับขับไปตอนเช้า ไปดูอ้าวร้านปิด เห็นไหมนี่เป็นแผนงานพระเจ้านะครับเห็นไหม ผมรู้เลยว่าโอ้ ที่แท้พระเจ้าเตรียมร้านนี้ไว้ให้ เตรียมช่างคนนี้ไว้ให้ ก็เรียกว่าแก้ไขถูกจุดเลยนะไม่ต้องมานั่งเดากันเลยนะ เนี่ยและแถมช่างยัง นะช่วย ให้คำปรึกษาด้วยเกี่ยวเรื่องแม็กว่าต้องไปซ่อมที่ไหนทำอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยแต่รู้ว่าเอาถ้าจะทำเนี่ยต้องไปทำที่หาดใหญ่ถึงจะดี นะครับเนี่ย ก็เหมือนกัน เราในฐานะเป็นคริสเตียนเป็นครับบางครั้งเราเจอปัญหา กับการเป็นชีวิตนะครับมาก่อน เมื่อเราเจอมาก่อนแล้วเรารับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้ารับการทรงนำที่มาจากพระเจ้า หรือบางครั้งเราไปอ่านเจอพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งที่ ทำให้เราเนี่ยพี่น้องครับรับการปลดปล่อยนะครับ กับปัญหานั้นๆนะครับที่ที่เราเจอเนี่ย เราก็สามารถที่นำสิ่งที่ เราได้รับนะครับไปแชร์ไปแบ่งปันผู้อื่นไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เราก็ควรจะขอบคุณพระเจ้าในแต่ละวันสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นรถกลับนะครับตรงนี้ถนนเขาเพิ่งจะเขาเรียกว่า renovate ใหม่นะฮะ สวยเลยนะฮะ เป็นถนนลาดยางมะตอยนะครับ ตัดเส้นใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยเส้นขาวเส้นสีส้มก็ตัดใหม่หมดเลยนะ โอเคผมจะยูเทิร์นตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี ร้านขายข้าวขาหมูนะอยู่ร้านนึงนะครับ เนี่ยผมเคยมาแวะทานที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับงานโอริโซนมาตลอดนะครับ รายการขับไปคุยหนุนใจไปนี่ผมทำมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วนะฮะ เลยกลับมาจังหวัดตรังก็เอากลับมาทำอีกนะครับ แต่วันนี้ มันเรียกบังคับนะต้องเอารถคันสีส้มมาทำแล้วมันเป็นรถกระบะมัน แข็งกระด้าง ไม่เหมือนกับที่ผมถ่ายรายการกับรถนิสสันมาร์ชใช่ไหมฮะ มันก็จะนุ่มๆ กล้องก็จะเดินภาพเนี่ยสวยงามเลยเรียบสนิทนะครับ ก็คนละบรรยากาศไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมนะครับก็ขอแนะนำแต่ท่านใดที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับที่ยางมันซึมอยู่บ่อยๆนะครับเมื่อกี้ช่างก็บอกว่าเนี่ยพอแก้ไม่ถูกจุดนะครับมันก็จะเปลืองงบประมาณ ไปร้านนั้นก็แนะนำว่าไอ้จุ๊บยางมีปัญหาแน่นอนตอนนี้มันไม่เจอเดี๋ยวพอไปจอดทิ้งเนี่ยมันก็มีปัญหา ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน สามสี่ ล้านก็โอ้พี่น้องครับหมดไปหลายตังค์ แต่พอเจอช่างที่มีประสบการณ์เนี่ยเขารู้ละอาการแบบนี้เนี่ย แม็กมีปัญหาถ้า เติมลมแล้วกดยางในน้ำนะครับไม่มีการรั่วที่ตัวยางเนี่ย นะและไม่มีการรั่วจากตัวจุ๊บยางเนี่ยแน่นอน ปัญหาหลักๆก็คืออยู่ที่ นะครับตัวล้อแม็กเอง ที่อาจจะมีอาการคดหรือว่ามีสิ่งสกปรกนะครับไม่สะอาด ทำให้เกิดการรั่วซึมได้ ผมก็ขอบคุณเจ้าวันนี้ก็แก้ไขได้ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมกับได้รู้จักร้านนะครับใกล้บ้านด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ เชิญเจ้าของร้านนะครับมาเป็นเพื่อนนะครับใน YouTube ด้วยนะครับก็แนะนำพี่นะครับ ลองดูนะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็ลองมาแก้ไขดู ตรงตรงนั้นก็เรียกถนน นาตาล่วงนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับร้านอยู่ซ้ายมือ นะ โอเคพี่น้องครับผมจอดรอไฟแดงที่นี่นะครับ แจ้งก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ